เร็วๆนะเพื่อน เวลามีจำกัด โอเค โอ้ย ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาใหม่ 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 <coughs> แสดงว่าไม่ค่อยเซียนอะ ไอ้เร็วๆ เดี๋ยวเราแพ้กันนะ เดี๋ยวสองคนข้างหลัง ต้องมีเวลาอีกแค่ 40 วินะ 40 วิก็คือคุณมีเวลาอีกแค่ 40 วินะเพื่อน เร็วๆหน่อยสิ เร็วๆนะเพื่อน ไม่อยากรอ เร็วๆ โอ้ย ทำไมมัน โอเค โอเค เหลืออีกแค่นิดเดียวนะเพื่อน เอ้ย อีกสามเอง โอ้ย ทำไมเล่นขนาดนี้เนี่ย ฉันบันทึกหน้าจอมานานแล้วนะเนี่ย โอ้ย ทีมอื่นเขาไปถึงไหนแล้วน่ะ กว่าจะได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค อันนี้เหมือนว่าจะเป็นอะไรนะ หมุนลูกข่าง ค่อยๆนะเพื่อน ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ เร็วๆ ฟรอนต์แมนเขาเชียร์อยู่นะ โอ้ย เพื่อนเร็วๆ เดี๋ยวเราแพ้กันนะ เราแพ้เราตายหมดนี่เลยนะ โอเค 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 ไปแล้ว โอ้ย ฟรอนต์แมนดูเดินวนไปวนมา แล้วทำไมมัน ตัวเขาหายไปไหนน่ะ ขาเขาหายไปไหน ฮะ เนี่ย ดูดิ มันไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่คนนี้ <laughs> สงสัยน่าจะบั๊ก รีบๆหน่อยครับ ไม่งั้นคนนู้นเขาจะไม่มีเวลาเหมือน สี่ ห้า หก เดี๋ยวดูก่อน มี 4 5 6 ไหมเนี่ย ไม่มี ไม่นะ เร็วๆ เอ้า แล้วเขาจะออกเกมทำไม ฮะ ผู้คุมมาเดินแทน เร็วๆนะเพื่อน เราตาย เราตาย ไม่นะ เราตาย โอ้ย ทำไมถูกยิงคนแรกเลย โอ้ ขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย